ต้องเตือนสติคุณชินจังช่วยบอสด้วยนะ ต้องเตือนสติคุณชินจังซอยบอสนำ เพราะว่าหน้าสี หน้าสีเขาปลาเขาดงไปเฮ็ดเห็นพวกนี้นี่เห็นพวกนี้เห็นอันนั้นเห็นเขาเฮ็ดอันนั้นดีได้เงินเห็นเขาเฮ็ดอันนี้ได้เงินก็อย่าเห็นเขาเบิดทุกอย่าง เอฟ ซี ต้องเตือนสติคุณอย่างว่าครูชินจังเส้นเลือดหลักของครูชินจังคืออะไร เส้นเลือดหลักของครูชินจังคือ ร้องเพลง คืออยู่กับค่ายโตเกียวคือทำโซเชียลคือสร้างตัวตนนั่นคือเส้นเลือดหลักของคุณ เส้นเลือดหลักของคุณมันเป็นทำร้านอาหาร เอฟ ซี ต้องบอกใครซอยใครพร้อม มันไปบือทำร้านอาหารทั้งสองรอบก็เจ๊งทั้งสองรอบ มันจะมาซ่าบอดเมื่อไหร่ดี มาบอดเฮ็ดอันนั้นอันนี้บอดมันคนละแบบมันคนละฟิวบอดคนนี่คนทำงานให้บอดมันเยอะ คนทำงานให้บอดมันหลาย แต่ว่า ของกู้ชินจังนี่ คนทำงานมันน้อย ก็เกิดการโกง รู้อยู่ว่าอยากได้อยากมีอยากเติบอยากโตแต่ว่ามันยังไม่ถึงเวลาอย่าเพิ่งรีบ เงินสองแสนสามแสนสี่แสนแสนคือบอกเก็บไว้ใส่ เอาไปลงทุนร้านอาหารเบิด เจ๊งมาแล้วนะซื้อขวางซื้ออย่างโลกเขา ซื้อขวางซื้ออย่างเขาก็โกง ทราบอะไรเบื้องเองเนาะ อันนี้ทราบอะไรดิธุรกิจฉันน้องโกกีน้ำตาล มีแต่คนเบิ่งมีแต่คนพี่น้องกันเองเบิ่งให้กันมีแต่น้องฉันเบิ่งให้ดิบ่มีใครมาโกงดิ แต่ของคุณจางน่ะมันโดนโกงว่า เห็นเขาเปิดร้านนี้ก็อยากเปิดเห็นเขาเปิดร้านตะบุ้งก็อยากเปิดเห็นเขาเปิดอันนั้น มันเสียตัวอย่างบ่ได้เด้ชื่อสั่งขอทวางสิล่ะ ก็เลยว่าไม่เห็นธุรกิจไม่เห็นธุรกิจแบบนี้บ่ได้ดอกไปเฮ็ด ตลกไปเฮ็ด สนุกสนานผุ่นไปลูก สันเดือ อืม มันสิมาแบบว่า ไปเฮ็ดไปทั่วไปทีอะไรมันก็จริงเงินบ่เสีย เงินร้องเพลงเงินที่คุณมีเก็บในธนาคารเนี่ยเงินมาลัยเงินต่างๆเงินร้องเพลงนี่ แทนที่จะเอาเงินตรงนี้เก็บไว้ซื้อเสื้อผ้าหล่อๆออกแสดงออกซื้อตลกอะไรไปซื้อหม้อแหกแต่กระโปรงมันก็เลยเจ๊ง ไปซื้อหม้อแหกแต่กับคือต้องมองก่อนนะว่าเงินในกระเป๋าเรานี่มันมาจากไหน โอเค เงินในกระเป๋าเรามันมาจากการที่เราจับไมค์การที่เราได้มาลัยการที่เราได้ ลองเล่นเต้นรำมาได้เงินตัวนี้เราเอาเงินตัวนี้เก็บไว้ซื้อเสื้อผ้าเราต่อยอดให้มันได้เงินเยอะกว่าเดิม มาไหนลูก
มาแต่บ้าน
คือสมหอดพระสมคือพระคืออย่างแต่ ข้างหลังบ้านเขาได้ไหมล่ะ
อันข้างหลังมันมีของอยู่ค่ะพ่อมันเป็นอะไรก็ไม่รู้
เส้นนั่นแหละเราคืออะไรเราได้เงินจากเพจนี่ เราได้เงินจากเฟซนี่เราได้เงินจากออนไลน์นี่ ทำไมเราต้องเอาเงินถุงเงินถังอะไรเขานี่ไปซื้อหม้อแหกแต่กระปูไปเซาร้าน ไปซื้อ กระทะไปจ้างแม่ครัว เงินสี่หาแสนบ่มี มันก็เบิดมันก็เจ๊ง มันก็บ่มีเงินเก็บ เงินตัวนี้เก็บไปใส่หรือไปทำหมุนเจ้าของไปถัดจ่ายค่างวดรถเจ้าของ ครูชินจังมีงวดรถนะ ครูชินจังมีงวดรถแต่ว่าครูชินจังนี่เป็นคนพูดจาวาจาดีเป็นคนรู้จักความ เป็นคนดีคนหนึ่ง เป็นคนหูจักความเป็นคนหู เป็นคนหูคนดี แต่ว่าคุณจังยังเป็นเด็กหน่อยอยู่ยังประสบการณ์ยังหน่อยอยู่ ประสบการณ์ในเรื่องของการทำงานยังน้อยอยู่เรื่องงานแบบธุรกิจอะไรอย่างเงี้ย มันจะมาทราบบอบิ๊กบ่ได้ เห็นบอบิ๊กเปิดร้านคาเฟ่มันเปิดแบบแบบบอบิ๊กบ่ได้เพราะว่ามันคนละอย่างมันคนละ feel อันนี้เตือนผ่าน เฟซบุ๊ก ว่าเตือนหลังบ้านเราบ่ฟัง เตือนแล้วบ่ฟังมันมึนหลายมันบอกยาก ไอ้ซี่ไห้ช่วยข่อยแน่ ปามช่วยข่อยแน่ ว่าจะไปเปิดอีจักเซียร้านอาหารนั่นนะ ทำงานน้ำฉันนี่มายางอยู่หลังฉันมายางน้ำดากฉันนี่เดี๋ยวเราผมเจ็บมือก็เอาไปที่หละ ใครก็จะไปลงทุนร้านอาหารมันปวดหัวไอ้มัน กุ้งกะเน่าหมูกะเน่า มือกะเน่าผักกะเหี่ยว คั่วกะโกงน้ำปลากะโกงกันอย่างสิ อาหารขายมากก็ได้กำไรแบ่งกันเหลือสี่ห้าพันแต่กับไฟบ่พอ จังสีไปเฮ็ด เจ้ากับปามช่วยข่อยแน่อันใดก็ได้ ข่อยบอกแล้วว่าอย่าเฮ็ดก็เฮ็ดก็ก็แล้วแต่เรียนรู้ไปทุกคนมีสิทธิ์ มีสิทธิ์มี ตอนแรกห้ามแล้วพอไม่ห้ามเราก็เลยพอห้ามเราไม่ทำแล้วก็เลยเอาทำลองดู ทำลองดูก่อน พอเขาทำแล้วเขาก็รู้สึกว่าเออไม่ทำแล้วสักไข่ข่อยเสียบอสบิ๊กนอกสัน พอเจ๋งมาแล้วพออ่านเขาโกงมาแล้ว สักไข่ข่อยเสียข่อยเสียบอสบิ๊กนอกสัน แล้วว่าเราอยากหาแนวให้ผู้เฒ่าเฮ็ดอยู่บ้าน อยากหาแนวให้ผู้เฒ่าทำอยู่บ้านอยากหาแนวให้ปู่ให้ย่าเฮ็ด ปู่ย่าบอกแล้วอยู่ซื่อนั่นเจ้าของมาหาเงินนี่ ใครก็เงินเงินถุงเงินถังเจ้าของไปทะลุงเบิดเบิดแล้ว เบิดคักแล้วบัดนี้เงินบัดนี้เฮ็ดอะไรบัดนี้ไปน้ำร้านอาหารเบิดแล้วแทนที่จะมีเงินใส่เสียบ แทนที่จะได้ใส่เงินเสียบ สี่สี่แสนห้าแสนเอาไว้ถัดผ่อนรถงวดรถไปจาง สิไป เบิดแล้วเงินสุวรรณพี่น้อง ร้านอยู่ขอนแก่นนี่ก็กะ อันนี้เงินอยู่อันจะพูดไปเปิดร้านชาบูอีหยัง กาลาอีหยังพะนั่น เงินเสียแสนด่ารถได้บอกรายเดือนเด้อเอ้ยเดือนผ่อนรถได้บอกรายเดือนดูเด้อ คอยบอกเลย คอยบอกทุกคนล่ะใครจะเปิดกิจการอย่างอย่าเปิดเห็นบอสบิ๊กเปิดจะมาเปิดแข่งบอสบิ๊กรถ บอสบิ๊กมันคนละแบบกับอันทุกคน ข่อยมันก็คนละแบบกับอัน กับอันมูเจ้ามูเจ้า อยากได้บ่มีเงินมีคำใส่มาบอกฉันฉันจะพาเฮ็ดพาสร้างพาขายของ ตั้งคืนว่าคืนกับขายที่เราออนไลน์บ่ได้ลงทุนพอบาท สีเฮ็ดให้สีว่าให้สีวางแผนให้ ช่วงนึงนั่น ช่วงนึงนั่นเพิ่นมีหยังเพิ่นบ่เพิ่นบ่ปรึกษาข่อย เออข่อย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 ก็ร้อยเขียนอยู่ว่าเฮ็ดหยังคือคือว่าบ่ปรึกษาบอส พูดปรึกษาบอสโนดข่อยก็เลยวางซี่ข่อยก็เลยอันจมใหม่ช่วงนึง ช่วงนึงข่อยจมใหม่คู่ชินจางบ้าน สิเปิดนั่นเปิดนี่สิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เซียนเฮ็ดปิดหมอลำอะไรนี่บ่ปรึกษากับบอสบิ๊กช่อค่ำขาดทุนมาเป็นยังไงแน่ล่ะบัดนี้ ไปปรึกษาแต่บอสโนดบอสโนดบอสโนด ปรึกษาเพิ่นได้อยู่แต่ว่าเขามานำกันแต่แรกเขามีอย่างเขาซอยกันเพื่อนเด้อ บ่ต้องมาเกรงใจนั่งมาเกรงใจมั้งคือเดี๋ยวว่าน่าสิเกรงใจหั่นล่ะ น่าสิ น้ำตาลเขาโรงพยาบาลเป็นย้อนหยัง น้ำตาลนี่ พ่อเฮ็ดงานอยู่ผับแล้วกินเหล้าซุมื้อบ่หลับบ่นอน นอนเช้าซุมื้อข่อยก็เลยว่า คันรักเจ้าของก็ดูแลเจ้าของเด้อลูก คันอยาก ยื่นก็ดูแลเจ้าของคันบ่อยากยื่น เจ้าของให้มีแนว กินเหล้าซุมื้อ เฮ็ดแคชเชียร์เฮ็ดแคชเชียร์เสร็จแล้ว กินเหล้าซุมื้ออยู่ร้าน ข่อยก็เลยว่า เฮ้ยเฮาเป็นเจ้าของร้านเฮากินคือบ่ได้ให้หยุดกินตั้งแต่นี้ต่อไปไหนไปเข้าฟินครับอย่าไปกินคักหลายลูกค้าเขากินเขาก็กินอาทิตย์เขาก็กินสลับปรับเปลี่ยนกันไปเจ้าของสิไปกินให้ลูกค้าซุมื้อ กินเพราะดำพอดีอะกินได้แก้วสองแก้วกินเป็นเกียร์เป็นเสียลูกค้า แต่ไปกินเนี่ยมัน นี่ล่ะน้ำตาลของโรงพยาบาลน้ำตาลนี่ก็ดูแลแคชเชียร์อยู่ฟินครับให้อ้ายให้บอสบิ๊ก แต่ว่าน้ำตาลแรกๆก็ดีทำงานดีบัญชีดีทุกอย่างดีหมดแต่ว่าในความดี ทำบัญชีร้านดูแลเรื่องเงินดีหมดแต่ว่าน้องจะดื่มสุราดื่มน้องรีเจนซี่เยอะกับเพื่อนๆคอยก็เลยว่าถ้าบอเศร้ากิน ถ้าจะกินทุกเมืองซี่นะบอรอดเออก็จะเป็นทางเขาก็จะซี่เงี้ยแก่ เออน้ำตาลนี่ คันกินบ่เศร้า แล้วเทงานอยู่ตรงพับชูมือแล้วคันจะเป็นสิเป็นแลนน้ำลูกค้าลูกค้าซ่าเขาอะไรดิร่อยพอพันแม่ อืมวันนี้ ก็สิกินร้ายล่ะก็ก็เลย เข้าโรงพยาบาล น้ำตาลน่ะ บอกซอยข่อยได้เนี่ยก็ได้บอกซอยข่อยเนี่ยให้ซอยข่อยคือกัน โอ้ยข่อยเดี๋ยวปานมีลูก ปะข่อยเดี๋ยวปานมีลูกเบิดตำบล ขี่บอกเหี่ยวบอกกับมันเพื่อนฟิน